ก่อนสิเบิ่งคลิปของสองพี่น้องพาทำพากินก็กดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนำเด้อจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สองพี่น้อง พาทำพากินจากวันนี้พากินอีกแล้วค่ะ กินยังแน่
พาแซ่บ
นี่แล้วค่ะโอ้ย
ส้มตำ
ตำปูปลาร้านะคะดู โรยเม็ดกระทินตำไส้ประกอบนะคะ อันนี้กับ ปลาผสมเนาะ
แหนม
เนี่ยนะคะแหนมผสม
แหนมปลาส้ม
เนี่ย ที่มันเป็นชิ้นแบบน้อยๆอันนี้สองพี่น้องเอาแบบเป็นแบนๆนะคะเอาแบบแบนใหญ่เนาะ แล้วก็มีหอมกระเทียมพริกนะคะอันนี้ก็ผักลวกผักกาดจองชะอมนะคะอันนี้ก็แมงจิงหรีดนะคะ
จิ้งหรีดของเรา
หลายแห้งวันนี้พี่น้องเต็มโต๊ะเลยค่ะ ผักก็มีผักคอด ไอ้ดอกหอมแตงกวาแล้วก็อัน ใบบัวบกนะแม่นบ่ใบบัวบกนะคะแล้วก็อัน
ไม่บอก
บักกระเจี๊ยบอ่อนเด้อ
กระเจี๊ยบลวก
อันเนี้ย บักกระเจี๊ยบลวกนะคะที่ไม่เป็นลูกแดงๆอะค่ะ มันมีกระเจี๊ยบสองอันนะคะ อันนี้กระเจี๊ยบแบบนี้ แล้วก็กระเจี๊ยบแบบนี้นะคะอันนี้กระเจี๊ยบที่เขาคั่นน้ำเนาะต้มกินน้ำนะคะ
อืม
มันก็กินได้คือกันค่ะแล้วก็แตงกวาเนาะมากินกันเลยค่ะหิวล่ะ
กินเลยค่ะ
สัตว์โหลด สัตว์ยังล่ะ อุ้ยมัดผมก่อนมัดผมก่อน มาแล้วไอติมมาอีกแล้ว
ไหนเวลาแล้ว
อืม
ส้มตำ ส้มตำ
กินส้มตำมากินไหม
เนี่ยอยากกินอันเนี้ย
อยากกินอะไรชิมดิ ชิมได้ เพื่อนเพื่อนข้างบ้าน
เพื่อนบ้าน
<laughs> เพื่อนบ้าน
มันเป็นแล้วใช่ไหม
เห็นแค่มือ
<laughs> นี่มีมือมีมือมาจากไหนไม่รู้ <laughs> อร่อยนะ
อืม
กินกับพริกอ่ะ
มันไม่ยังไม่ค่อยเปรี้ยวมาก
อืมยังไม่เป็น
อืมแต่มันก็อร่อยแต่มันก็เปรี้ยวแล้วกินกับหอมไม่อร่อย
เอ้ย
อืมมือเบลอเลยอย่างกระเตา
<laughs> ไม่เป็นไร
เห็นตำแล้วล่ะนึกอยากว่ะ
อืม มานั่งนี้มานั่งสามคนมา เต็มกล้องพอดีเลย
อืมมันมากรอบแล้ว
อืมถอดมะกอก
กินน่ากินกินน่าอร่อยจัง
อืม
อืม
อืม เผ็ดปะ
อืม
แบบ
ครับ อาจารย์มาจากอะไร
เนี่ยต้องแย่งกิน อืมอีกคำไหม
ข้าว
เอา เอาเขาปะ
เหมือนที่เหมือนเหมือนหิวอะ
เพื่อนบ้านหิวนะคะ
ฉีกเอานะไม่ได้กัด คุยเด็กเลย
อืม
อืม อืมปากแดงด้วย
มันแดง
อันนี้ไม่มีโอใช่ไหม
จิ้งหรีดตัวเบลอเลยไข่ด้วยนะ อืม
แซ่บแท้ใครทำวะ
ขายทุกตัว
อืม
อืมที่นี่อร่อยครัวสองพี่น้องอร่อย
อุ้ย
อะไรอะ ลน
อืม
มันไม่เปรี้ยว
อืมเปรี้ยวไม่มากแต่ก็อร่อยเนาะ
อืม พอดีแหละ มันไม่เปรี้ยวมากนะ มันคืออะไร เอ้า
ยัง
มาสดแบบไหม
ส่งอีกแล้ว สดเลย เรากินข้าวก่อนค่อยสด มาเด้อมากินข้าวน้ำสองพี่น้อง ใส่ประกอบน้ำนะคะผมอุ้ยเงินมัน ประกอบด้วย มองดังส้มตำ
ไปแล้ว
อืม
ทางบ้านไปแล้ว
อืม เข้าบ้านไปแล้วนะคะ บอกว่าผักมันบังส้มตำ นี่แล้วค่ะ อืม ผักหลายแห้งหมดเลย
เออมันก็บอแซงคน
อืม เออเอามากองนี้ไหม เอาจัดไหมจัดไหม เดี๋ยว พี่น้องไม่เห็น อืม อ่ะ อืม อืม
เออ
อืม
เดี๋ยว อืม ผสม
ครับ ตำบักหุ่ง น้ำแดงดีขนาด ทั้งแดงทั้งแหล่
แต่ประกอบ
แม่น
อืม
ไม่มีเฉพาะ กัดบ่ได้ ผสม แซ่บเลยพี่น้องมึง อืม แซ่บดี
ตอนใหญ่ๆเลยพี่น้อง
อืมเปรี้ยวอยู่
พอดีแล้วอ่ะมาคิด
บักพริกง่ายๆเพิด นี่บักพริก
อืม
อืม
เป็นไง
เผ็ดว่ะ
อืม
อืมพริกขี้หนูกับบอก มาค่ะมากินกับสองพี่น้อง วันนี้หิวข้าวแห้งมันไม่โอ
หิวข้าวเลยเจ้าสิบข้าวสิเบิดอะไรเลย
อืมไม่หิวข้าว
อุ้ยนี่ห้องไผ่กัดไว้
บ่หักเอามั้ง
เอาอ่ะ
ใครจะกัดแบบพริกเนาะ มันน่ะกินตำบักแตงนี่แหละค่ะ ล่มที่ทับหัว ผู้ใจบ้านไปเบิ่งไปเบิ่งเด้อแต่หัวคือหยังนี่ กินกินอยู่ ล่มพังลงมา
ลมแห้ง
อืม
ลมแห้งพี่น้อง
อืม จิ้งหรีดไข่ทุกตัวเลยค่ะเบิ่งเดียวเนาะ อืมเนี่ยให้จะตัวไข่
อืมกรอบ
ทอดกรอบแห้ง อืม กำวาน
อืม นัว กรอบแห้ง
เงารสดี อืม เผ็ด
อร่อยมากเลย
กินกับหอมแดงอร่อยมากเลย อืมพี่น้องเว้ย หนึ่งซุกแล้วนะคะ มันหนึ่งซุกเหรอ อืม
อืม ไปไปไป
เอา เบี้ยตายแล้ว
อืม
หนึ่งวัน
หมดไล่เลย
อืม อันนี้ชะอม ปวดฟันเป็นไหนก็กินนะคะ มะกอกหอมเนาะ
อืม
อืมอืมหอมปลาแดกบ่
วันนี้มันก็ได้เลย หอมไหมยัง
ปลา
หอมต้มปลาบ่
อืม
แหนมปลาตุ่ม อืม ใบง่ายค่ะ
อืม อืม ไป
ไม่
อ๋อพี่น้องมันเป็นหยังมื้อนี่ เอาจริงผักกาดจองลวกแล้วเด้อค่ะ แซ่บขนาดพี่น้องเอ้ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้สองพี่น้องในเด้อจ้ะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้ำแน่ อืม อืมอร่อย อืม
มันก็บอกพริก ไปไปมากบ่เอาหรอก
เป็นยัง
เผ็ด <laughs>
มันก็กินกับหอมแดง โอ้เผ็ด หอมขึ้นสมอง
หยัง
มันปีขึ้นหัว
อืม
อืม อืม เสือคือเหลืองค่ะ
เหลือง
ข้างเสือรุด
อืม
แล้วจังอยากกินแบบพุ่งสุก เว้ยมะม่วงสุก
อ๋อ ตีกันบ่
อืม
โอ้
โอ้ย เอาแม่เอาแม่
ไปเด้อไปเด้อ
อยากทั้งขายมันบอ
<laughs> สิกายเอง
อันนี้มันเป็นหมื่นตลาดนะคะกุ้งมึกมันกับบ่มาเนาะ
ตลาดน้อย
อืม
เมื่อยยังมา
อืมเหมียงแม่ง พักคอด กินกับหมูย่างแซ่บแห้ง อืม อืม
เอาไปนะเอาไปนะ
แล้วหมูลังเสียอ่อน หมูย่างเกาหลีมากินอ่ะ มันก็ผักขอบกากหมู ยำหมูซ้ำสันไหมพี่น้อง อืมเพิ่มความอ้วน
โอ้ย ทำอย่างกับแห้งหรอ
<laughs> เพื่อพี่น้องพ่อแม่บ่เห็นไง
อืม
จังสิได้ตัวยังไง
ได้ดอก
กินข้าวเบิ่สิอืม
คิดว่าอะไร
ก็เก่งทำไมเนี่ย
หิวข้าว หิวข้าวเลยพี่น้อง
ตัวน้องกินข้าว
อืม เบิดบ่มันก็กัน
อืม
เอ้ยบ่มีเลย
อืมพี่น้องเอ้ยพี่น้อง ผสมนะคะ เพิ่นหนึ่งสุกแล้วล่ะ
ทำยังไง
อืม
อืม
มันว่าอยู่ดิบได้ไง กัดบ่ได้ต้องบี้เอา กระเทียม อืม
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 เป็นจะได หมด
เผ็ดตัว
ไปเด้อไปเด้อ มีเด้อเด้อ
อันละเอียดได้เลยแมงวัน
แมงวันบ่นะมันหอมมีหยังรู้มั้ยเนี่ย
ปลา
เฮ้ย กัน
อืม ใส่กระเทียม
มันเฮ็ดตำบักหุ่ง
อืม
พอดีเลยตำบักหุ่งนะ
อืม พี่น้องเอาใส่นี่เนาะเพิ่น อุ้ย
ระเบิดระเบิด
หายแนวเลยนะ
มันจะดีนะ
อืม
แสบตานะ
บอกพี่น้องว่าสมัยจะหน่อยหน่อยดูในประกอบเนี่ย
อืมแสบเป็นยัง
อืม
อืมนุ่มเธอละสามสี่ตัวอืม
กำลังกำลังอืม
ลายผลลายผลมึงเด้อ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะอันนี้จะฆ่าแก
อืม
ยำพักบ่เลย
ปิดฟันบ่
อืมมันยำบ่ได้อืมแซ่บเนาะ
สมพอดีไหมอืม
อืม
อร่อย
ไก่แล้วพี่น้องไก่สิขาไหมเนาะอืมจะถูกตรวจสอบว่านี่ขายไม่มันเนี่ย
บ่ดอก
โอ้ย
มันก็หลายอยู่ดีแล้วล่ะมันบ่หลายดอกสองสามโตแต่ว่า
อืม
มันจะกินแบบผสมอะค่ะ
มันบ่
เผ็ดอีหยังดอกเผ็ดพริก
เผ็ดหอม
บ่ทันได้กินหอมอยู่กินบักพริก
พริกเขาแล้ว
กินบักพริกอันนี้เด้อ
พริกขี้หนูเนาะอืมปากเป็นหอนแน่แกยังกินเผ็ดแบบพี่น้องเอ้ย
จึงดีแต่ว่ามันตายอะมันแลนอืมกินซะ <laughs> หมูเดี๋ยวนี่บักพริกเนี่ยอันนี้คักๆอืม
อืม ยังกับเรือ อืม อืม ไปลาพี่น้อง
ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำแหน่เด้อค่ะ เฮาก็ ถามเบิ่งมื้อใหม่เนาะว่าเฮาสิมาเฮ็ดหยังหั้นให้เบิ่งเนาะว่าสิมากินหรือสิมาเฮ็ดกับข้าวให้กิน อั่น ให้เบิ่งเนาะค่ะ
เดี๋ยวเหมือนว่าเหมือนวันหยุดสิพาเฮ็ดอันน้ำยาขนมจีนนะคะ อยากเนาะน้ำยาขนมจีนอัน ไอตีนไก่เนาะต้มเปื่อยๆนะคะเดี๋ยวสิพามาเฮ็ดน้ำยาปลาเนาะ สิพามาเฮ็ดอันแนวกินสู่กินอีกค่ะมื้อนี้ก็กินตำบักหุ่งแม่งแล้วก็อัน ไอปลาสมเนาะปลาสมหนึ่งนะคะกับผักเนาะ
อืมแซ่บ มันแซ่บ
กับผักสดแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย โอ้ยไปเถอะค่ะแม่งมันมันกวนเอาไว้ซ้ำนี้ละค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองพี่น้องพาทำพากินน้ำเนยด้วยจ้าเอาไว้เจอกันคลิปใหม่ค่ะคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ